สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ เกม Stardew Valley นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนทริคอะไรบางอย่างนะ วิธีนี่ปั๊มสโนว์ ดูนะ แล้วก็ขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เวลามันเจอเลยใช่ปะ เราก็ขุดแนวตรง นี่ สำหรับใครที่ร้อนเงิน ทำวิธีนี้ได้นะ เฮ้ย ไม่ได้อะมันต้องต่อต่อกันอะ ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย ได้ได้แต่อัดคลิปสั้นๆแบบนี้ ก็ยังพอได้ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะลงอาม่านะคะ เอ้ย ทำไมไม่เจอเลย อ่า เจอแล้ว อืม โอเค นี่ ไม่รู้ว่าหน้าอื่นทำได้หรือเปล่านะคะ ทำแต่หน้านี้ อ่า ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ สำหรับคนที่แบบ ไม่ค่อยจะมีเงินนะคะ วิธีนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะคะ มีทริคอะไรก็จะมาบอกใหม่นะ อย่าลืมไปกด ไลค์เพจด้วยนะ เผื่อลงคลิปแล้วมันจะได้แจ้งเตือน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย